สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันหทัยผัดเอี่ยมพันธ์มาจากปัตตานีค่ะ
ครับผมชวัฒน์ อันทองมา จากมหาสารคาม
วันนี้คนไข้มาทำอะไรคะ
ค่ะก็จะมาใส่ค้านะคะทำค้าเพราะว่าติดใจทางนี้บริการดีมากค่ะ ไม่ว่าหมอหรือว่า ช่างค่ะ แล้วถึงก็ใช้ดีกันไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรปวดอะไรเนาะ
มาจากปัตตานีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดินทางมาที่นี่มายังไงคะ
มารถไฟอะค่ะ มารถ
ออกเดินทางกันตั้งแต่กี่โมงคะ
ก็ถ้ามารถไฟก็2 คืนกว่าจะถึง แก่งคอยอะค่ะ ก็ ตอนแรกก็มาจากปัตตานี เที่ยงวัน แล้วก็ถึงไปรับ
ไปถึงที่ อะไรนะบางเขนนะครับ ประมาณ10 โมง 10 โมงก็นั่งรอรถจาก บางเขนอ่ะ
ไม่ใช่บางเขน
3 ทุ่ม
อะไรอะเขาเรียก
2 ทุ่มไปลงบ้านไผ่
บางซื่อบางซื่อบางซื่อ
นั่นแหละครับก็
สายใต้
ค่ะ
บางเขนนะ แล้วก็บางซื่ออ๋อใช่
บางซื่อ บางซื่ออภิวัฒน์นะตอนนี้เนาะ
กรุงเทพอภิวัฒน์
เออกรุงเทพอภิวัฒน์
แล้วก็ไปหาผมก็พามาลงมาอีกย้อนกลับมาอีกครับ ประมาณนั้น
2 คืนนะครับกว่าจะถึงมา
มาถึงแก่งคอยกี่โมงคะ
ถึงแก่งคอยก็ประมาณตี 3 นะคะ
ตี 3 ครับมาถึงตี 3แล้วก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้ามารอ ที่นี่
เดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
อุ้ยถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยค่ะแต่ว่าบายใจก็จะว่าทำไปแล้วใช้ได้ใช้ได้ นี่บางที่เราไปแล้วเรา ไม่ว่า ในการรถคาเรือคาอะไรไปแล้วไปถึงออกมาถึงใช้ไม่ได้ ก็มันเสียความรู้สึกเหมือนกัน
แล้วใครแนะนำให้มารักษาที่โรงพยาบาลแก่งคอยคะ
ทางโรงพยาบาล
ทางอบตครับอบตที่อะไรนะเมื่อก่อน
เก่งคอย
เราพักอยู่ที่แก่งคอยเนี่ยตรง
พระพุทธบาทนะคะ
พระพุทธบาท
คือพระพุทธบาทนะคะเป็นอบตพระพุทธบาท
ที่พระพุทธ ตำบลพระพุทธอะไรประมาณนั้นตรงนั้น
ค่ะ เขาแนะนำให้มาที่นี่
ก็เลยบอกว่า ลองเข้ามาคุยกับหมอที่โรงพยาบาล พอเขาเช็คแล้วก็มันมีที่ว่าทำขาเทียมด้วยอะไรประมาณนั้นนะ เลยเข้ามาขาแรกอะฮะเดินถากหญ้าได้ที่ทำขาแรกอะเดินถากหญ้าแล้วไม่ล้มไม่อะไรเลย
เพราะว่าขาแรกนั้นเขาทำกับ
มันหนัก
ปูนปลาสเตอร์ไม่ทราบ
นะว่าช่วงแรกๆ
แต่ที่ว่ามันนักค่ะ
เพราะว่าขาเรายังไม่ยุบใช่ไหม มันยังไม่นั่นก็เลยทำได้เป็นขาเอง เดินสบายช่วงขาแรก
อยากให้เล่าความประทับใจในการมารับบริการขาเทียมที่โรงพยาบาลแก่งคอยให้ฟังหน่อยค่ะ
อุ้ยถามว่าประทับใจมากประทับใจทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าพอเริ่มเดินเข้ามา ไม่ว่าย่ามหรือว่า อะไรรปภเนาะ เช่ยเช่ยนี่แล้วเรื่องตายเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่ค่อย เลี้ยงไม่ค่อยถูกรปภหรือว่าพนักงานทุกๆคน ดีดีดีมากค่ะ
อัธยาศัยดี
ค่ะ
แล้วเวลาเรามีปัญหา สมมติว่าขานี่เจ็บนะเราโทรมาปรึกษากับหมอ แล้วก็หมอก็บอกพี่ลองมาดูให้ช่างแก้ไขให้โอเค แล้วก็ตรงนั้นก็ เรารู้สึกว่าเขาดูแลใส่ใจเราดีก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ทุกทีเวลามีปัญหาขาเจ็บขาเป็นไง ลงมาดูนะเดี๋ยวผมแก้ไขให้เขาก็ว่าอย่างนั้นทุกที
ช่างก็ดีดี
ครับอย่างนั้นทุกทีเลย
บางที่เราไม่มีรถกลับ ตอนแบบว่าบางที่เซ็ตมืดมืดคำคำอะไรอะนะ
พอซิงทีเสร็จ เขาก็ไปส่งเรา
ขับรถไปส่งลาวรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันไปอุ้ยนายดูนี่สั่งอันนี้
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมนายมนัสครับเป็นช่างทำขาเทียมของโรงพยาบาลแก่งคอย
วันนี้มีคนไข้เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่มาทำขาเทียมกับเราลุงนะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก ประทับใจคนไข้นะครับเพราะว่าแก ยอมรับในการทำขาเทียมของเราแล้วก็ แกทำมาหลายที่แล้วตอนนี้แกบอกว่าไม่ค่อยถูกใจ แกเลยมา ที่โรงพยาบาลแก่งคอยของเรา แกบอกว่า เราเป็น แบบทำแบบเป็นกันเองเลยคุย ไม่จู้จี้ไม่ให้ความสะดวกแก่คนไข้ทุกอย่าง แล้วก็ คนไข้แกก็เลยประทับใจแกก็อยากมาทำกับเราบ่อยๆทำให้แกไป รู้สึกจะสามเที่ยวสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วครับ คนไข้แกบอกว่าไปทำที่อื่น แกบอกว่ามันไม่ค่อยจะ ใส่ไม่ค่อยดีอะไรเนี่ยแต่เราไม่ได้ยอตัวเองนะ <laughs> อาจจะเป็นความรู้สึกของคนไข้ที่เคยทำกับเรา เพราะว่าเรา แกมาทำกับเราเป็นขาแรกเลยตอนจัดขาใหม่ๆพอแกไปเปลี่ยนไปที่อื่นแล้วแกก็ รู้สึกใส่แล้วมันไม่ค่อยสบายแกก็เลยกลับมาใหม่
ได้เนาะ
ทำไมเราถึงมีความเข้มแข็งในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะฮะที่เป็นต้นแบบ
เรียนท่านดูแลพอเพียงของคนที่หนึ่งค่ะเมื่อ ลงเยี่ยมประชาชนผู้รักษาหรือว่าดูแลต่อเนื่องนะคะก็จะส่งต่อข้อมูลนะคะที่จะไปให้บริการในพื้นที่นะคะรักษา ตามสิทธิ์นะคะณโรงพยาบาลในพื้นที่
นะฮะแล้วก็ในส่วนของอำเภอเองเราก็มีกองทุน นะฮะ
ค่ะคนในชุมชนที่มียากไร้นะคะ ซึ่งรายได้หลักของเราเนี่ยมาจากกองทุน 5 บาทสร้างสุขบรรเทาคณะอสมค่ะขอรับบริจาคหลังคาเรือนละมีกองทุนพวงหรีดค่ะ ซึ่งกองทุนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งที่จะ
สาธารณสุขค่ะท่านสมศักดิ์เทพสุทินค่ะ เรียนท่านราชการเขตสุขภาพที่4และผู้
ซึ่งจะมีโรงงานขาเทียมนะครับศูนย์เกษตรอินทรีย์และก็การนำเสนอผลงานตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุข
แก่งคอยบ้างแหลงคอยก็ผ่านพญาเย็นครับมีคนเสียชีวิตเยอะก็จะมีทุกชนิดผ่านครับทั้งมอเตอร์เวย์รถไฟนะครับความเร็วสูงความเร็วต่ำนะครับถนนมิตรภาพผ่านนะภาพรวมเป็นโรงพยาบาลที่เกิดขึ้นตั้งแต่ทีมหมอครอบครัวครับก็ลงทำทั้งให้โรงพยาบาลนะครับทั้งที่บ้านทั้งในรพสตทุกที่ในกันระหว่างโรงพยาบาลกับรพสต อย่างแข็งขันครับมีหัวหน้าทีม ช่วยเหลือให้โรงพยาบาลแล้วออกในพื้นที่อนามัยโรงเรียนเยี่ยมโรงเรียนตัดผมและผู้ครับอสมอยู่ 1,951 คนนะครับตรงนี้ก็เป็นกำลังหลักในพื้นที่ของเราในอำเภอของเราด้วยนะครับถ้าเป็นในพื้นที่ข้างล่างในเรื่องของการฟื้นฟูกลุ่มที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับก็เป็นการ ร่างกายดีขึ้นจิตใจดีขึ้นแล้วก็มีอาชีพไม่เป็นภาระของครอบครัวในการจัดการตรงนี้
ท้องถิ่น อปท.
สระบุรีนี่คนมาเยอะมากเลย
ถ้าเป็น20สัมปทานในภูเขา เป็นที่เก็บน้ำอย่างดี
อืมสวยนะตรงนี้สวย
และน้ำก็จะใสล่างนะครับเขาขาดแคลนมากเลย นะแต่ว่ามาตรงสระบุรีเนี่ยผมว่าผู้ประกอบการก็อยากช่วยจัดการกับ ยาเสพติดนี้ เมื่อ2 สัปดาห์เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขโดยอย.เนี่ยเอา ประชาชนด้วยนะครับเรามีสิทธิ์ที่ให้เบิกได้นะเบิกใช้ได้ และสำคัญที่สุด เราก็มาคิดกันว่าถ้าหากว่าเราไม่สามารถหยุดยั้ง พวกสารตั้งต้นบางส่วนที่ไม่ใช่เป็น โรงพยาบาลที่ดูอยู่ในการดูแลของบุคลากร เอาคดีนะ ขอบคุณครับ สระบุรีนะครับโรงพยาบาลเนี่ยคือยังขาดเหลืออะไรก็ที่บอกมาได้เขาจะได้ให้
กี่คำอย่างนี้กี่คำ